อันดับ 1 เอสเธอร์ เมื่อก่อนเคยเป็นสาวจมูกบาน แต่หลังจากไปทำศัลยกรรมจมูกมาใหม่ถึง 2 รอบ ทำให้ทุกวันนี้สวยเป๊ะมั่นใจมากกว่าเดิม อันดับ 2 มิว นิษฐา นางเอกหน้าหวานคนนี้ก็ยอมรับตรงๆว่าทำศัลยกรรมตาสองชั้นมาจริง เนื่องจากมีปัญหาตาไม่เท่ากัน ทุกวันนี้เลยทำงานได้ง่ายขึ้นและสวยมั่นใจขึ้นเยอะ อันดับ 3 เต้ย จรินทร์พร รับว่าเปลี่ยนลุคจากสาวหมวยไปเป็นสาวตาโตด้วยการทำศัลยกรรมตาสองชั้น งานนี้ดีกรีความสวยแบ๊วคูณ 2 อันดับ 4 เนย โชติกา นางร้ายหน้าสวยก็เคยเหลาจมูกและจัดฟันมาก่อน แถมยังบอกแบบไม่มีกั๊ก สวยและจริงใจแบบนี้สิ เลิศ อันดับ 5 หญิง ณฐา สาวฮอตที่เรียกได้ว่าทำศัลยกรรมแล้วงานรุ่งงานรุมสุดๆ ต้องยกให้เธอคนนี้ที่เคยทำศัลยกรรมจมูก ทำเลเซอร์ และฉีดโบท็อกซ์ แถมยังออกมายอมรับแบบเลิศๆอีกด้วย ว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะความสวยเป๊ะนี่แหละ อันดับ 6 ก้อย รัชวิน เธอคนนี้ก็ยอมรับว่าเคยทำศัลยกรรมจมูกมาก่อนเข้าวงการ งานนี้สวยเป๊ะดั่งใจ ส่งผลให้มีงานรุมมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับ 7 แตงโม ภัทรธิดา จากอุบัติเหตุรถคว่ำตั้งแต่ปี 2550 สาวแตงโมเลยต้องไปพึ่งมีดหมอโมหน้าใหม่ เรียกได้ว่าสวยเป๊ะกว่าเดิมซะอีกนะเนี่ย อันดับ 8 ลิเดีย ศรัณรัตน์ ดาราสาวและนักร้องเสียงดี ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับว่าไปอัพจมูกโด่งมา ปัจจุบันเลยดูสวยเป๊ะไม่มีที่ติ อันดับ 9 กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ สาวแซ่บไซส์มินิคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยผ่านการทำศัลยกรรมจมูกมา แถมยังรับแบบแมนๆว่าบินไปทำไกลถึงเกาหลีเชียวล่ะ อันดับ 10 ยิปโซ อลิกันตา เธอคนนี้ก็รับว่าตัวเองผ่านการทำศัลยกรรมตาสองชั้นมา เรียกได้ว่าสลัดคราบอาหมวยเป็นสาวตาโตเปลี่ยนลุคกันไปเลย